เมื่อเข้าสู่การ ผสมผลิตภัณฑ์หรือวัสดุอุปกรณ์ครบนะคะ ตามอัตราส่วนดังกล่าว ก็จะมามีการเอามาคนเนาะข้างนอกภายนอกลูกอธิบายไปเลยให้มัน เกาะตัวแข็งตัวนะคะ แล้วค่อยเริ่มที่จะแข็งตัวเนี่ยเราค่อยเอาน้ำนะคะมะละกอเทลงไป นะคะแล้วก็ทำการคนจนให้มันเริ่มมีการแข็งตัวนะคะก็เอามาคัดกรองแล้วก็เอาไปใส่บรรจุภัณฑ์ นะคะจากนั้นก็มีการไปออกแบบนะคะ ออกแบบโลโก้ด้วยตนเองนะคะด้วยผลิตภัณฑ์ หรือบรรจุภัณฑ์ตามขนาดบรรจุภัณฑ์ที่เราออกแบบโดยใช้โปรแกรมนะคะ ตระกูล Adobe นะคะหรือโปรแกรม Adobe Photoshop นะคะ ร่วมสมัยในการออกแบบนะคะให้มันสอดคล้องกับ เนื้อหาแล้วก็สิ่งที่เราจะสื่อนะคะก็จะได้เป็นตัวอย่างโลโก้นะคะ นะคะ โลโก้แล้วก็บรรจุภัณฑ์นะคะตรงนี้นะคะตัวลูกก็ยกตัวอย่างโดยแพ็กเกจนี้นะคะในราคารวมต้นทุนการผลิตแล้วนะคะ และคิดผลกำไรโดยไม่เกินจากราคาตามท้องตลาด นะคะก็จะอยู่ที่ราคา สิบสอง บาท แต่ในส่วนของการต่อยอดของผลิตภัณฑ์นะคะก็จะเป็น ในส่วนของ การต่อยอดเพิ่มมากขึ้นก็ถ้ามีลูกค้าก็จะสามารถนำไปต่อยอดได้นะคะแล้วก็อาจจะมีการ <coughs> ข้อตกลงหรือมีโปรโมชั่นต่างๆตามขั้นตอนต่อไป นะคะ อย่างที่บอกค่ะ นะคะรูปแบบผลิตภัณฑ์นะคะก็จะต้องมีสรรพคุณต่างๆโดยพวกเราเนี่ยก็คือ รู้เลยว่าตัวเนี้ยมันก็สามารถมีส่วนผสมของสมุนไพรไทย นะคะเป็นยาทาภายนอกนะคะ <coughs> โดยส่วนผสมมะละกอเนี่ย บรรเทาอาการ <coughs> ปวดเมื่อยแมลงสัตว์กัดต่อย <coughs> เป็นสายยาสามัญประจำบ้านและสิ่งที่สำคัญก็คือมีส่วนผสมของเปลือกมะละกอหรือ สาร นะคะของเอนไซม์ปาเปนเนี่ยในการย่อยโปรตีนตรงนี้ผลัดเซลล์ได้ด้วย นะคะสมานแผลได้เร็วนะคะ ทีนี้ก็ทั้งหมดทั้งมวลนะคะหนูก็บอกเลยว่า ทางกลุ่มเราเนี่ยได้ตั้งใจในการคิดค้นนะคะสิ่งประดิษฐ์ตรงนี้ <coughs> เพื่อ ให้เป็นแนวความรู้ นะคะเพื่อไปพัฒนานะคะและต่อยอดทางด้านงานอาชีพและทักษะความรู้มากขึ้น นะคะ แล้วก็หวังว่าจะได้รับโอกาสในการพิจารณาจากท่านคณะกรรมการ นะคะเพื่อที่จะให้โอกาสพวกเราเนี่ยได้ไป สร้างชิ้นงานให้มีการต่อยอดหรือนำเสนอชิ้นงานของเราเนี่ยเข้าสู่ท้องตลาดและมีบุคคลที่ใช้งานเพิ่มมากขึ้น ก็จะเป็นรายได้ให้พวกเรานะคะ แล้วก็พวกเราก็จะนำความรู้ตรงนี้ไปเผยแพร่นะคะ เชิงวิทยาทานหรือเผยแพร่เชิงทักษะงานอาชีพ ในการสอนนะคะ งานอาชีพให้กับชุมชนหรือกลุ่มโรงเรียนเครือข่ายค่ะ สืบไปค่ะ ทั้งนี้นะคะของกลุ่มกลุ่มของพวกเราก็ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านนะคะที่นะคะให้โอกาสกลุ่มงานของพวกเราเนี่ยได้นำเสนอชิ้นงาน นะคะและให้ ข้อเสนอแนะนะคะ นะคะจะนำความรู้ที่ได้เนี่ย ที่ได้รับเนี่ยไปปรับใช้ในการสร้างสรรค์ชิ้นงานนะคะและสร้างรายได้ สร้างความรู้เหมือนที่อาจารย์บอกให้กับคนอื่น สืบไป ขอขอบคุณค่ะ และเสร็จปุ๊บหนูขอบคุณตรงนี้นะคะท่านคณะกรรมการนะคะ มีอะไร จะชี้แนะเพิ่มเติม หรือมีคำถามเพิ่มเติม ทางทางเราไหมคะ หรือท่านคณะกรรมการมีข้อชี้แนะเพิ่มเติมอะไรไหมคะ ท่านคณะกรรมการก็จะถาม ทีนี้สิ่งที่ คำถาม มันจะเป็นคำถามณ ตรงนั้นเลย อาจารย์จะไม่ได้เข้าไปยุ่งนะคะไม่ได้เข้าไปฟังกับลูกแต่มันเป็นปฏิภาณไหวพริบที่ลูกจะต้องตอบเองเพราะมันเป็นงานที่ลูกสร้างลูกต้องตอบไม่ได้ว่าอ่ะแน่นอนละหนึ่งคำถามอ่ะ หนูคิดว่าผลิตภัณฑ์ของหนูมีข้อ ที่ดีหรือแตกต่างจาก ผลิตภัณฑ์ที่มีตามท้องตลาดอย่างไร หนูก็ต้องตอบแล้วว่าผลิตภัณฑ์ของหนูก็คือ เป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างจากวัสดุ ที่มีภายในชุมชน และมีการใช้งานแล้วก็มีการอะไรก็ว่าไปยกตัวอย่างไปตาม ก็มีประโยชน์ก็คือสามารถหาวัสดุอุปกรณ์ในการผลิตแล้วก็มีการทำผ่านกระบวนการต่างๆที่ปลอดเชื้อ นะคะแล้วก็ใช้แล้วมันเกิดผลสัมฤทธิ์ได้จริง และยังสามารถนำความรู้ตรงนี้ไปเผยแพร่ ให้กับชุมชนแล้วก็สามารถทำได้เองได้ นะคะทีนี้ก็คือ ทุกอย่างเนี่ย มันก็ต้องมีข้อดีกว่าเพราะว่าอาจจะมีต้นทุนการผลิตที่ต่ำกว่าตามท้องตลาด ถูกต้องไหม หนูก็ต้องพูดเลยนะอ่ะ อ่าแล้ว อ่าหนูก็สามารถที่จะยกตัวอย่างนะพูดตรงนี้ก็นี่ก็จะเป็นตัวอย่างผลิตภัณฑ์นะคะเป็นโมเดลผลิตภัณฑ์ที่ เพิ่ง ที่ทำขึ้นมานะคะเพื่อเป็นแบบอย่างนะคะแล้วก็สามารถที่จะนำไปต่อยอดได้นะคะ ผ่านการตรวจสอบอะไรก็ว่าไปตามตามขั้นตอนนะคะการผลิตนะคะทีนี้คำถามเขาก็จะถามอีกว่า ถ้าหนูมีโอกาสที่จะ อ่า อ่า หลักการตลาดหรือหลักการขายเนี่ย หนูอ่า ขออภัย ทีนี้คำถามก็อาจจะถามอีกว่า อ่าทำไม ไม่ทำ อ่านวัตกรรมที่แตกต่างกว่านี้ซึ่ง ยาหม่องเนี่ยก็มีทั่วไปทั่วไปอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็คือจะเป็นการต่อยอด ของการโฆษณาอีกครั้งหนึ่งหรือคนใช้นะคะเราก็เริ่มแรกอาจจะไม่ได้ต้นทุนมากหรือไม่ได้ผลกำไรมาก ก็จะเป็นการให้ ลองใช้ก่อน นะคะถ้าดีปุ๊บเขาก็จะมาติดต่อ ติดต่อเราในการ ทำนะคะ ทำข้อตกลงในการซื้อขายต่างๆแล้วก็อาจจะเพิ่มฟังก์ชันโปรโมชั่นในการแถมเช่น ยังมีงาน งานงานแต่งงานมงคลต่างๆนะคะหรืองานที่จะไปเอาไปฝากเนี่ยนะคะตัวนี้ก็สามารถที่จะเอาไป ทำเป็นของชำร่วยของที่ระลึกนะคะถ้า สั่ง สั่งทีมงานเราทำ นะคะหรือกลุ่มเราทำเนี่ย ในขนาดที่เยอะปริมาณที่เยอะเราก็จะมีอัตราการลดหรือโปรโมชั่นให้ อย่างนี้เป็นต้นลูกก็มีการยกตัวอย่างไป และถ้ามีโอกาสหรือได้รับความเมตตาจากท่านคณะกรรมการ ก็อยากจะ ให้โอกาสพวกเรานะคะได้สร้างสรรค์ชิ้นงานและนำชิ้นงานตรงนี้ไปต่อยอด ให้ ได้เกิดประโยชน์มากที่สุด นะคะทั้งประโยชน์ทั้ง กลุ่มที่สร้างธุรกิจและประโยชน์ต่อ บุคคลอื่นก็คือ สังคม โดยการให้ความรู้ นะคะ ทีนี้เนาะ ก็ให้ลูกเนี่ยใช้สติในการตอบคำถาม เพราะทุกขั้นตอนนะคะ การผลิตนะคะ เราเรามีขั้นตอนที่ชัดเจน งบประมาณในการทดลองครั้งแรกนะคะ หนูก็บอกไปเลยว่า ใช้งบประมาณนะคะ ไม่อ่าไม่ได้เกิน หนึ่งพัน บาทหรือ ห้าพัน บาท เพราะว่าเป็นขั้นการทดลองหรือ อ่าทดลองใช้ในกลุ่มเฉพาะกลุ่มนะคะประชากรนะคะทางวิทยาลัยนะคะ โดยคิดจาก โดยราคาเนี่ยก็คิดจากต้นทุนการผลิตแล้วก็ไม่หวังผลกำไรมาก นะคะ แล้วก็มีการรับประกันนะคะ แล้วก็มีการผ่านการรับรองอะไรนะคะ จากกรมนะคะอนามัยหรือกรมอย.นะคะ พื้นฐานเนี่ยหนูก็ไป ยกตัวอย่างได้ นะคะ เพราะนั้นตอบคำถามไม่ได้ แล้วถามว่าอ้าว มะละกอนี่ก็คือมันโดยโดยพื้นที่โดยรอบของเราเนี่ยเป็นพื้นที่เกษตรกรรมนะ เกษตรกรเนาะ เป็นพื้นที่การเกษตร แล้วก็โดยส่วนมากนี่ที่อาจารย์มาอยู่ที่นี่นะคะ สังเกตว่าปลูกอะไรแล้วมันขึ้นง่ายที่สุด ก็จะมีกล้วย กล้วยกับมะละกอที่ขึ้นได้ง่ายนะคะ เพราะว่ามันเป็นดินเปรี้ยว และมะละกอเนี่ยไม่ใช่ว่ากินเฉพาะได้ภาคใดภาคหนึ่ง คนทั่วโลกนะคะ สามารถกินมะละกอได้ นะคะ และกินได้